สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับวันนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นการแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 นะครับมี 6 แมตช์ด้วยกันนะครับคู่ที่เป็นไฮไลท์นะครับเป็นเกมที่เตะเร็วสุดที่สนามแอนฟิลด์นะครับเวลา 6:30 นหรือว่า 18:30 น.นะครับเกมระหว่างทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับ นัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปชนะนอริชซิตี้ 3-0 นะครับขณะที่เบิร์นลี่ย์ครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับไบรตัน1-2 นะครับวันนี้สภาพทีมทางฝั่งหงแดงนะครับฟาบินโญ่ครับได้รับข่าวร้ายเมื่อวานนี้นะครับคุณพ่อเสียชีวิตเกมนี้อาจจะไม่พร้อมลงสนามนะครับ อย่างไรก็ตามครับแดนกลางจะได้ผู้เล่นอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันเตียโก อัลคันทาร่าแล้วก็เคอร์ติสโจนส์นะครับ3มิดฟิลด์เนี่ยวันนี้พร้อมเป็นตัวเลือกให้แก่เจอร์เก้นคล็อปนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับหลังจากเกมนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยใช้นาบีเกต้าเล่นร่วมกับเจมส์มิลเนอร์แล้วก็อเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับส่วนแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติสกอตแลนด์ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับนั่นทำให้คอตาซิมิกาสครับ จะยังคงได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อไปนะครับขณะที่แนวรุกครับโมเมดซาร่ากับซาดิโอมาเน่ลงตัวจริงแน่ๆครับอีกหนึ่งตำแหน่งต้องเบียดแย่งกันระหว่างเดียโก้โชต้ากับโรเบโตฟิร์มิโนนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วโชต้าตัวจริงฟิร์มิโนตัวสำรองแต่ว่าทั้งสองคนยิงได้ทั้งคู่นะครับ ขณะที่ทางฝั่งเบอร์ลี่ครับสภาพทีมถือว่าน่าจะสมบูรณ์นะครับผู้เล่นตัวหลักๆแทบไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเลยนะครับแนวรุกครับมีดไวแม็กนิวทำเกมด้านข้างร่วมกับโยฮันเบิร์กกุดมุนสันนะครับส่วนแนวรุกคู่กองหน้าครับ เป็นคริสบูธนะครับดาวยิงทีมชาตินิวซีแลนด์จับคู่กับเจโรดิเกสนะครับ ฤดูกาลที่แล้วครับเบอร์ลี่เป็นทีมที่บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์นะครับแล้วก็ทำลายสถิติที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ใครในบ้านมา 50-60 นัดเลยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลแนวรับพวกเขาเนี่ยกลับมาพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับมีตัวเลือกทั้งเฟอร์กีฟันไดเจอร์มาทิปซึ่งเป็นตัวจริงจากเกมนัดแรกและอาจจะมีสำรองอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นักเตะใหม่แล้วก็โจโกเมสด้วยนะครับดูแล้วเบอร์ลี่ไม่ดีเหมือนปีที่แล้วนะครับนัดแรกก็แพ้ให้กับไบรตันคาบ้าน มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะล้างแค้นได้ครับขุมกำลังผู้เล่นดีกว่านะครับโดยเฉพาะแนวรุกเกมแรกทำผลงานกันดีทั้ง 4 คนเลยนะครับซาร่ามาเน่ฟิมิโนและโชต้าครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะเก็บ3คะแนนครับแล้วผมมองว่าจะชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอยยิงได้2ประตูขึ้นไปนะครับวันนี้ให้เชียร์ทีมหงแดงลิเวอร์พูลไปนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ